แล้วมาตรวจพบได้ยังไงว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
อ๋อคือ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมนอนนอนแล้วมันปวด
ครับ
มันปวดปวดเหมือนปวดปวดแสบปวดร้อนอะ
อืมข้างข้างเดียว
ก็ ข้างข้างซ้ายฮะก็ เอาเอาไอ้พวกบาล์มนะฮะร้อนๆมาทา
อ่าอ่าอ่า
หลังจากนั้นก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าไอ้เวลาขึ้นบ้านชั้นสอง
ครับ
ไอ้ขาขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เวลาขาลงนี่รู้สึก มันมันแป๊บแป๊บแป๊บอะนะฮะ
ข้างเดียว
ข้างเดียวฮะ
แล้วก็เป็นที่หัวเข่าด้วย
หัวเข่า
ไม่ใช่กล้ามเนื้อต้นขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
อ๋อ
ก็หลังจากนั้นก็เริ่มสังเกตลองสะบัดขาดูมันดังแก๊ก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 
อย่างนี้หรือเปล่าฮะ
<laughs>
<laughs> อ๋อแต่เป็นข้างเดียว
ฮะข้างเดียวครับข้างข้างขวานี่ไม่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
แต่ข้างซ้ายเนี่ยเป็นมาก
จำได้ไหมว่าเคยเกิดอุบัติเหตุกระแทกหรือ
ไม่มีฮะไม่
ไม่มี
ฮะ ก็สังเกตหลายๆอย่างอย่างเช่นลงบันไดจากชั้นบนหรือเวลาเดินไปเจอเนี่ยอย่างเนี้ยก้าวไปในที่ต่ำเนี่ยมันจะรู้สึกเสียวขึ้นมาทันที
อืม ไปหาหมอไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ไปครับก็มารู้จัก คือครั้งแรกเนี่ยผมมาที่เนี่ยนะฮะ ก็ได้รับการแนะนำจากคุณกัญญากรนะฮะว่าชวนมาฟัง ท่านอาจารย์เนี่ยท่านบรรยาย ก็มาฟัง ครั้งนั้นจำได้ว่ามีท่านผู้หญิงคนหนึ่งอะนะที่เอาฟิล์มเอ็กซเรย์เกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเนี้ยขึ้นมาด้วย
อื ม
ก็เริ่มสนใจตั้งแต่วันนั้น
ว่าเหมือนเราไหม
เออก็คล้ายๆไงฟังแล้วเอ๊ะอาการคล้ายเราเลย
เออ แต่แต่ของคุณประดิษฐ์ยังไม่ไปหาหมอ
ไม่ได้ไปฮะ
ยังไม่ได้ไปนะฮะ
คือทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ไป
อ๋อยังไม่ได้ไปเลยอ่า
นี่คุณกัญญากรเนี่ยแกก็แนะนำบอกพี่ลองเอาตัวบีมสีชมพูนี้ไปไปทานดู
อืม
ก็ ก็เริ่มทานรู้สึกจะเดือนพฤศจิกา
ครับพฤศจิกาปี
ปีที่แล้วเนี่ยแหละฮะ
ปีที่แล้วห้าเจ็ดนะฮะ
ครับก็ทานครั้งละสองเม็ด
ครับ
ก็ทานไปสักระยะหนึ่ง ก็ได้รับการแนะนำบอกน่าจะเพิ่มเป็นเช้าสองเย็นสอง
อืมวันนี้เดินเหินได้
ได้ครับตอนนี้ได้ได้ดีมากครับ
คล่องแคล่วเลยนะฮะเอาล่ะขอบคุณมากครับคุณประดิษฐ์ครับ
ครับ ครับครับครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคิน หก และ อินเทอร์ลูคิน สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป